ทราบสาเหตุของการที่ตัวเองเป็นวุ้นในตาเสื่อมไหมฮรก็ตอนตอนที่เป็นนะคะมันมันก็มีหยักย่อยมันเป็นหยักย่อยลอยไปลอยมาในในตาเมื่อสิบสามปีที่แล้วริธีม,ม,มันก็โผล่มาเลยมาเองเลยค่ะคือพอมีอาการมาก็ตกใจไปหาคุณหมอที่ป่าเพราะว่าสายตาเราเราต้องใช้ใช่ไหมเรารทุกวันทุกวันเนี่ยพอมีอะไรมาบดบงังหรือว่ามีจุดดำๆมาอะไรเงี้ยอ่าให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตา เป็นนุ้นน้ำในตาเสือ่อมปียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไงคุณหมอบอกว่ามันไม่มียารักษาคุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นตามอาการให้เราไปดูแลเองก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัยไม่คิดค่ะเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานใช้งานสายตาเพราะว่าดูโทรศัพท์เล่นเล่นเล่นโทรศัพท์เยอะด้ยวยแล้วก็วกนอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม กลัวมากกลัวมากค่ะกังวลเลยไหมกังวลมากค่ะเป็นอะไรที่กังวลมาสิบกว่าปีคุณหมอบอกว่ามันจะยิ่งสูงไวมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นเพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะครับมันก็ยิ่งเพิ่มไม่มีทางออกสําหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะใช่ค่ะคือนอกจากจะพักสายตาก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็หาคำตอบใช่ะหะเพราะว่า ไปพบคุณหมอเนี่ยสามโรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยช่วงวันช่วงเดินสิงหามันมีมันมีปัญหามากขึ้นอยากย่เนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลยแล้วก็ไอ้ตัวจุดจุดดำๆเนี่ยมันเป็นสิบสิบสิบจุดทั้งสองข้างครับแล้วมีฟ้าผ่าฟ้าแลบแป๊บแบแป๊บแป๊บทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นค่ะเพราะว่าที่ในการรักษาก็ ไม่มีไม่มีค่ะแลวช่วงที่ที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมากแล้วฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยและถี่มากเกือบทั้งวันก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่สามสิบเสิงหาครับค่ะทานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ไอตัวที่มันเป็นอยกักย่อยอะคุณต้นมันจางลงอ่ะมันจางลงแล้วก็ไอจุดจุดดำๆนะคะที่มันมีเป็นเป็นสิบๆอะ uh huh. มันก็เหลือแค่จุดสองจุดอะก็ ก็ดีใจค่ะเออว่าอุ้ยม,มันมันมันลดลงลงเยอะมากเลยแล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหาปลายสิงหาก็คือ3ามเอดสิงหาใช่ไหมคะพอหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหุนบุนุนจางลง<อ>าจางลงแล้วก็น้อยลงอไอ้อยากย่ายจางลงไอตัวจุดดำๆๆก็จางลง,ลงน้อยลงค่ไอ้ตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบฟ้าแลบเนี่ยสิบามวัน14บวันก็ ก็หายเลยหายแล้วค่ะไม่มีแล้วแล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะพอเวลาเราเราหลับตาเนี่ยกระพิบตาเนี่ยมันจะหนืดอ่ะมันจะเคืองเคืองนืดมันอมันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเราหลอกตาไม่ได้มันเหนียวพอพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของแอปโก้นะคะตาลื่นใสเลย ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะเนี้ยแป๊บๆต่ตลอดเวลาแล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสังเกตตัวเองก็คือเดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมฮะมันกลางแดดแจ้งแจ้งเนี่ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขาเขาอยู่แล้วก็ชอบปิดตาเนี้ยแล้วก็หันหันหลังให้แดดอะไรเงี้ยแล้วก็สงสยัยตอนแรกเราสงสยัแแสงสยแล้วก็หันไปมองหันมองอ้า เราลืมไปว่าเราอะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้เร,เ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 ราเป็นแดดเขา <laughs> เราเป็นแบบเขาเรามองแสงแดดไม่ได้เลย <laughs> เ <รา S 2> ใช่ไหมคะมพอเราเราเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทําอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองอแล้วก็ไม่มองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้อ <laughs> ะคะ่ะแสงตู้สู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมากทั้งแสงไฟแสงแดดสู้ได้ดีมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาวสามร้อยสังเกตเมื่อที่แล้ว เอ่โทรทัศน์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมคะมันก็จกังหวะที่เรานั่ง<ล>นั่งดูเนี่ยระยะมัน,มนพ,อพอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเบลอเบลอหน่อยเบลอแต่ตอนเนี้ยระยะเท่ากันมองชัดขึ้นนี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหมฮะ h ดีเลยฮะใช่ค่ะ<ล>คอยคุ้มหน่อยอันนี้แบบโอ้ทำให้แบบ ดีใจค่ะคดีใจดีใจมากๆที่ท,ที่ที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาวละขอบคุณมากครับสำหรับประสบการณ์ดีๆขอบคุณคุณกระนกพอนะ